การให้เพื่อส่งต่อองค์ความรู้เป็นรากฐานสำคัญของการศึกษาไทยนะคะ เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปี วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และ หนึ่งร้อย ปี วันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดีมาร่วมการสนับสนุนของที่ระลึกจากมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระบรมราชูปถัมภ์ และมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา เช่น เสื้อคอโปโลปักพระตาวชิระสีขาว เสื้อคอโปโลปักลายพญามังกรสีกรมท่า หมวกแก๊ป กระเป๋าลายสุนัขทรงเลี้ยง แฟลชไดรฟ์เรือรบหลวงพระร่วง พัดผ้าไหมลายนกโรบิน สมุดโน้ต และอีกมากมาย รายได้จากการจำหน่ายนำไปช่วยเหลือด้านการศึกษาของเด็กและเยาวชนไทย สอบถามข้อมูลการสนับสนุนของที่ระลึกมูลนิธิได้ที่ Facebook มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์รหก และมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา ขอเชิญชวนเที่ยวชม นิทรรศการและกิจกรรม Alteration Prelude of Siamese Reform ฐานรากก่อนการอภิวัตสยาม เพื่อเป็นการระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมถึงยังมีกิจกรรมการเรียนรู้ให้ร่วมสนุกมากมาย เปิดแสดงนิทรรศการและกิจกรรม ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ Museum Siam และหอวชิราวุธานุสรณ์ บริเวณหอสมุดแห่งชาตินะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดการเข้าชมนิทรรศการและกิจกรรมได้ที่ ศูนย์ สอง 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 ห้า สอง เจ็ด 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 ต่อ ห้าหนึ่งแปด และที่ Facebook มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์รหก และ Facebook มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา